ดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะวันนี้มาเก็บเห็ดผึ้งหวานจ้ะเจอแล้วจ้ะเข้ามาได้สักพักหนึ่งเจอแล้วจ้ะนี่จ้ะ เจอดอกแรกของวันนี้จ้ะดูจ้ะงามๆเลยคนเข้าป่าเต็มเลยจ้ะแต่เจอแล้ว หูย นี่จ้ะงามๆ ผู้บ่าวเจอจ้ะนี่จ้ะ หนึ่งดอกอีกแล้วจ้ะงามๆ <laughs> ขอบคุณเจ้าค่ะดูนี่จ้ะ ทุกคน ดูนี่จ้ะ โดนแทะไม่เหลือเอา <laughs> ครึ่งหนึ่งก็ยังดี เจออีกแล้วจ้ะทุกคน ดูนี่จ้ะโอ้ยงามๆตุ้มๆ สวยจ้ะ นี่จ้ะ เจออีกแล้วจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย โอ้ทุกคน ไม่มีใครเจอจ้ะนี่จ้ะแต่แก่แล้วก็เอา โอ้ยังไม่โดนแทะ โดนกิน มีหนอนเจาะด้วยจ้ะ ว่าไม่โดนแทะแทะหน่อยนึงจ้ะโอเคหาต่อหาต่อโอ้โห เจออีกแล้วจ้ะแต่แก่ โอ้ก็ยังไม่แก่เท่าไหร่จะโดนแทะมากเลยจ้ะ เอาจ้ะเอา เจอ ทุกคน ผู้บ่าวเจอแฝดจ้ะนี่จ้ะงามๆเลยจ้ะ อุ้ย คน เจอแล้วจ้ะเดินมาตั้งไกลได้ดอกนึงจ้ะดอกน้อยๆลูกมันจ้ะ โอ้ <laughs> เดินมาตั้งไกล โอ้ เขาได้ดอกใหญ่ไปแล้วเอาดอกเล็กจ้ะ เราจะกลับบ้านแล้วเราต้องไปซื้อน้ำไปซื้อไอ้นี่ โอ้ ทุกคน โดนแทะแล้วจ้า นี่จ้ะทุกคนเห็ดถ่านจ้ะที่นี่ก็มีเห็ดถ่านเหมือนบ้านเราจ้ะ แต่เป็นเห็ดถ่านเลือดจ้ะ กินอร่อยจ้ะเอาไปตำน้ำพริกป่นเหมือนเห็ดไข่เนี่ยจ้ะอบย่าง โอ้หนอนมันกินแล้วไม่เอาจ้ะ เข้าป่าไปด้วยกันก็เดินมาได้สักพักหนึ่งอะจ้ะเนี่ยจ้ะได้พออยู่จ้ะคนเยอะจ้ะ มาเก็บก้นเขาแต่ก็ยังดีอะตาใครดีตาใครได้จ้ะแล้วก็เห็ดมันปูอีกหน่อยนึงจ้ะ เดี๋ยวจะลองไปกันไปอีกป่าหนึ่ง เนี่ยจ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะจ้ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ้ะเนี่ยจ้ะบรรยากาศป่าจ้ะโล่งมากจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ FC ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะทั้งที่อยู่ใกล้และอยู่ไกลจ้ะคลิปนี้คนเข้าป่าก็ต้องขอลาไปก่อนจ้ะใครชอบกินเห็ดเก็บเห็ดจ้ะเข้าป่าเก็บเห็ดจ้ะ มีแล้วจ้ะเห็ดผึ้งหวานหน้าร้อนเห็ดมันปูแล้วก็เห็ดหน้าแหล่เห็ดก่อจะมีแล้วจ้ะยังไง ก็ต้องขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า